นี่ครับ นี่ก็จะเป็นล้อ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ นี่ก็ยาง ครับอันนี้ก็ ใส่มอเตอร์พันวัตต์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับต้องมีการเจียตรงนี้นะครับ ไปให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ ต้องมีการเจียตะเกียบตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่า ตัวขาดัมเบรกเขาจะได้ไม่ติดนะครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่งจากนั้นตะเกียบตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างผมใช้ครีมประแจเลื่อนทางออกมานิดนึง ไม่ถึงกับต้องขยายตัว สวิงอาร์มนะครับแค่ทางตัวตรงนี้นิดนึงนะครับของเดิมก็คือเหมือนกับมันจะถูกบีบเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กหนาก็สามารถดัดได้นิดหน่อยนะครับผม จากนั้น จุดยึดหูดัมเบรกตรงนี้สำคัญนะครับต้องใส่ นะครับก็หาเหล็กแผ่นเล็กๆเจาะรูนะครับ ยึดกับตัวยึดเฟรมเดิมแล้วก็กับตัวรูของดัมเบรกชุดนี้นะครับ แล้วก็สายของรุ่นนี้จะออกทางด้านขวา นี่นะครับ ก็จะแอบมาด้านล่าง แล้วก็ไว้ใต้สวิงอาร์ม มานะครับแล้วผมก็จะมาขึ้นทางนี้ แล้วก็ มาที่กล่อง นี่นะครับ สีส้มแล้วก็สายมอเตอร์สามเส้นตรงนี้ นะครับแล้วก็อ๋อแล้วก็สายสายเบรกนะครับ อ่าเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นที่ว่ามีหมุดล็อกตรงนี้นะครับเลยล็อกตรงนี้ แต่ของผมยังไม่เปลี่ยนผมก็ใช้ตัวตรงนี้นะครับตัวรองสายของจักรยานมานะครับใช้สาย เบรกเส้นเดิม นะครับแล้วก็ไปซื้อตัวหมุดเดือยตรงนี้นะครับ อ่าที่ร้านมอเตอร์ไซค์ แล้วผมก็ใช้น็อต ยึดปิดปลายของสายตรงนี้นะครับ อ่านะครับชั่วคราวไปก่อน